สวัสดีครับผม Nguyen Archery วันนี้จะมาลองทดสอบยิงหน้าไม้ต่อเนื่อง 2 ลูกนะครับ โดยใช้ windlass หรือว่ากว้านในการช่วยขึ้นสายหน้าไม้นะครับก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนหมุนหมุนนะครับ ตัว windlass นี่ก็มาประมาณช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ถึงต้นศตวรรษที่ 13 นะครับ โดยตัวมันเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเรื่องของการทดแรงนะครับทำให้สามารถใช้กับหน้าไม้ปอนด์สูงๆได้นะครับ คือถ้าเกิดแรงคนเนี่ยไม่สามารถน้าวได้นะครับ แต่เมื่อใช้อุปกรณ์ตัวนี้มันก็เป็นการทดแรงทำให้สามารถขึ้นสายหน้าไม้น้ำหนักน้าวสูงๆได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้การปั่นค่อนข้างหลายรอบหน่อยนะครับ แต่ก็ เรื่องภาระหรือว่าแรงเนี่ยก็ใช้น้อยลงนะครับ แต่ใช้ระยะที่เวลาที่มากขึ้นทำให้ตัวคนยิงเนี่ยล้าน้อยลงนะครับนี่ครับพอยิงเสร็จทำการ reset ตัว windlass แล้วก็ทำการเกี่ยวสาย นะครับแล้วก็จะสายนิดนึงทำการปั่นขึ้นสายนะครับ นี่ครับตัวนี้จะอัตราส่วนทดอยู่ที่ประมาณ1ต่อ10นะครับนี่ครับค่อยๆปั่นนะครับ สายก็จะโดนดึงขึ้นมา นี่ครับพอเกี่ยวเสร็จแล้วปุ๊บก็ทำการปลดตัว windlass นะครับนี่ กรอสายกลับถอดออกนะครับ แล้วก็ทำการ ใส่ลูกแล้วก็ ทำการเล็งแล้วก็ยิงออกไปนะครับ2ลูกใช้เวลาประมาณ1นาทีครับผม